สนับสนุนโดย AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า สินค้าเกษตรปลอดภัย มองหาตราสัญลักษณ์ Q
ทำไรอะแหมอารมณ์ดีชนะพี่ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม้มีค่าทั้งนั้นเลยนี่นา พี่จะเอามาปลูกในที่ดินสปก.พี่ไม่กลัวผิดกฎหมายเหรอ
มันจะผิดได้ยังไงล่ะ นี่ไง
ฮะ
ก็ข้าติดตามข่าวที่หน้า Facebook ของสปก.ปลูกได้เลย
จริงเหรอ
จริงครับ เกษตรกรที่มีที่ดินสปก.สามารถปลูกไม้เศรษฐกิจได้แล้วครับสปก.ได้ร่วมลงนาม MOU กับกรมป่าไม้เพื่อส่งเสริมการปลูกไม้เศรษฐกิจที่จะช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับพื้นที่และที่สำคัญในอนาคตยังจะเป็นแหล่งสร้างรายได้ และเป็นมรดกให้กับลูกหลานด้วยครับ
ว้าว แบบนี้ก็ดีสิ
ไม้เศรษฐกิจปลูกได้เสริมรายรับขับเคลื่อนความยั่งยืน
ขับเคลื่อนความยั่งยืน สู่พื้นแผ่นดินทองคำ
สู่ผืนแผ่นดินทองคำ
ดินดีปลูกอะไรก็ดีปลูกอะไรก็เจริญนะคะ รวมไปถึงได้ผลผลิตที่ดีด้วยนะคะ ในช่วงนี้ก็เลยจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปติดตามเทคนิคในการปรุงดินสำหรับปลูกพืชในกระถางค่ะ ด้วยการใช้เทคนิคการบ่มดิน แต่ว่าวิธีการแล้วก็ขั้นตอนจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ การจะปลูกต้นไม้ให้เติบโตและสวยงามสำคัญที่สุดก็คือดิน เพราะหากดินดีจะปลูกอะไรก็สวยและเติบโตอย่างรวดเร็ว แม้จะมีพื้นที่ในการเพาะปลูกไม่มากก็ตามสำหรับการปลูกพืชในภาชนะ การปรุงดินเรียกได้ว่าเป็นหัวใจหลักในการปลูกพืชทุกชนิด เพราะเป็นแหล่งสะสมสารอาหาร เพื่อให้ต้นไม้ค่อยๆดึงไปใช้ในการเติบโตได้ดีสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 10 จึงได้เข้ามาส่งเสริมการปรุงดินด้วยวัสดุอินทรีย์ หรือเทคนิคการบ่มดินสำหรับปลูกพืชในภาชนะ เป็นเทคนิคใหม่ ซึ่งได้แนวคิดจากการทดลองของปราชญ์ชาวบ้าน อาจารย์สุเทพกุลศรีมาเผยแพร่สู่เกษตรกรในพื้นที่ เพื่อประยุกต์ใช้ในพื้นที่ ไม่ว่าจะมีพื้นที่เพียงเล็กน้อยก็สามารถปลูกพืชผักได้อีกด้วย
การบ่มดินแบบในภาชนะนะครับ ก่อนอื่นเรามาทราบก่อนนะครับว่าการบ่มดินนี้มีประโยชน์ยังไงนะครับ การบ่มดินนี้จะเป็นการช่วย การปรุงดินนะครับ ในการให้มีความสมบูรณ์ทางด้านกายภาพด้วยเคมีด้วย แล้วก็ทางด้านชีวภาพด้วย โดยปกติทั่วไปนะครับ เราจะนึกถึงเวลาปรุงดิน เราจะนึกถึงทางด้านกายภาพและ เคมีเป็นส่วนใหญ่นะครับ แต่ว่าไม่ค่อยคำนึงถึงทางด้านชีวภาพ หรือว่าการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ในดินนะครับ ซึ่งโดยปกติตามธรรมชาติทั่วไปแล้วเนี้ยทางกายภาพเคมีแล้วก็ทางชีวภาพเนี้ยมันจะมีความสัมพันธ์กัน แล้วก็ความสมดุลกัน ก็คือว่าจุลินทรีย์ที่อยู่ในดินเนี้ยจะช่วยทำให้ เกิดความสมดุลขึ้นทั้งเคมีแล้วก็กายภาพด้วย เพราะจุลินทรีย์บางชนิดจะช่วยส่งเสริมในการทำให้ดินร่วนโปร่งได้ แล้วก็บางชนิดก็สามารถที่จะย่อยสลายธาตุอาหารที่อยู่ในเม็ดดินหรือในอินทรีย์วัตถุนี้ครับให้ปลดปล่อยออกมาได้ อย่างเช่นในที่เทคนิคการบ่มดินเนี้ยซึ่งจากการ ทำในการปรุงดินเบื้องต้นนะครับ แล้วเราได้มีการเอาไป ทดสอบทางเคมีทางห้องแลบนะครับ ก็เพราะว่า ดินที่เกิดจากการบ่มดินเนี้ยจะมีธาตุอาหารสูงขึ้นกว่าปกตินะครับ
การปรุงดินด้วยวัสดุอินทรีย์ หรือเทคนิคการบ่มดินสำหรับปลูกพืชในภาชนะ เป็นเทคนิคใหม่ ซึ่งแตกต่างจากการปรุงดินของเกษตรกรทั่วไป ที่นิยมนำวัสดุปรุงดินคลุกลงไปในดิน เพื่อผสมให้เข้ากับเนื้อดินมากที่สุด แล้วจึงนำไปใช้ แต่เทคนิคการบ่มดินจะเป็นการนำวัสดุที่เตรียมไว้มาวางซ้อนทับกันเป็นชั้นๆ แล้วจึงนำไปใส่ภาชนะเพื่อปลูกพืช
เราก็จะใช้ขุยมะพร้าวที่เราเตรียมไว้นะครับ ครึ่งส่วนหรือ1ส่วนนะครับรองไว้ด้านล่างก่อน จากนั้นก็เอาดินอีก1ส่วนทับไว้ด้านบน แล้วก็จากนั้นก็ใช้ขี้วัวตามลงไปอีก1ส่วนนะครับ จากนั้นก็รดน้ำ อย่างช้าๆนะครับ ให้น้ำค่อยๆซึมเข้าไป ซึ่ง ตรงจุดนี้จะเป็นจุดที่สำคัญมาก บางคนคิดว่าน้ำ มีความชื้นเพียงพอแล้ว แต่จริงๆน้ำยังไม่สามารถซึมลงไปด้านล่าง จนถึงกองดินได้การที่เราลดน้ำลงไปเรื่อยๆนี้ครับ เนื่องจากว่าเราต้องการให้ธาตุอาหารที่อยู่ในขี้วัวนี้ละลายออกมาให้เต็มที่ แล้วก็ลงไปซึม ในดิน แล้วก็ซึมในขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็จุลินทรีย์พวกนี้ก็จะเจริญเติบโตเต็มที่ขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่เราลดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับ เราก็จะใช้ขุยมะพร้าวส่วนที่เหลือมาคลุมไว้อีกทีหนึ่งเพื่อรักษาความชื้นนะครับ แล้วก็ลดน้ำจนชุ่ม จากนั้นเราก็ทิ้งไว้ประมาณ 7-14 วันนะครับขึ้นอยู่กับชนิดดิน ถ้าเกิดว่าเราลองล้วงเข้าไปในกองดินดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเพราะว่าดินมันร่วน แล้วก็เข้ากันดีแล้ว หรือว่าความร้อนมันลดลงแล้ว เราก็สามารถจะคลุกแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับ แต่ก็ว่าดินชนิดไหนที่มันแข็งมาก อย่างเช่นดินเหนียวเนี่ยครับ อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ 14 วัน ซึ่งในระยะเวลา 14 วันนี้เราจะต้องคอยเช็คความชื้นอยู่เรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าความชื้นมันหายไปมาก แต่ว่าดินเรายังไม่แตกหรือว่ายังไม่ย่อย ให้ละเอียดนะครับ เราก็ต้องลดน้ำลงไป แล้วก็รอจนกว่าดิน ด้านในเนี้ยจะแตกแล้วก็ยุ่ยดีนะครับ
ด้วยขั้นตอนและวิธีการเหล่านี้ ถือเป็นวิธีการและขั้นตอนง่ายๆ ที่สามารถบ่มดินไว้ใช้เองในการเพาะปลูกต้นไม้ ไว้ใช้ในพื้นที่จำกัด อย่างเช่น พืชผักและผลไม้ในกระถาง หากทำตามแนวทางการบ่มดิน ที่สำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 10 แนะนำต้นไม้ที่ปลูกจะเจริญเติบโต และประหยัดพื้นที่ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้อีกด้วย
เริ่มแรกเราได้นำเทคนิคนี้ไปเผยแพร่ในงานวันดินโลกที่ศูนย์ปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมาในวันดินโลกที่ผ่านมานี่นะครับ แล้วก็เกษตรกรก็ยอมรับเป็นอย่างดี แล้ว จากนั้นเราก็มีการเผยแพร่สู่เกษตรกรในเครือข่ายของสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต 10 อย่างเช่นเครือข่ายบ่อดิน แล้วก็เครือข่าย ผู้ทำเกษตรอินทรีย์แบบ PGS นะครับ แล้วก็เกษตรกรก็ได้นำไปทดลองใช้ แล้วก็ได้ feedback กลับมา ว่าต้นไม้เจริญเติบโตได้อย่างดีมากเลยครับ แล้วก็ดินที่ เดิมที่คิดว่าไม่ใช้อะไรไม่ได้ ดินที่มันแข็งมาก เขาก็สามารถที่จะเอากลับมาใช้ได้ครับ
ปรุงดินไปเรียบร้อยค่ะ แต่การใช้ดินก็สำคัญเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม ในช่วงหน้าจะพาคุณผู้ชมไปติดตามการใช้ทรัพยากรดินอย่างมีคุณค่านะคะ และที่สำคัญอย่างมีประสิทธิภาพถูกต้องและเหมาะสมด้วย เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ดีนั่นเอง ช่วงหน้าติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ